เจสัน-แอนดรูว์ โมโลนี่ได้คู่อุ่นเครื่องแล้ว ส่วนไฟตัดเชือกกับนวพลยังเงียบ เผยแล้วคู่อุ่นหมัดของฝาแฝดแดนจิงโจ้ในอเมริกา เจสัน-แอนดรูว์ โมโลนี่เด็กปั้นของปู่บ๊อบอารัม ซี อี โอ ของท็อปแรงโปรโมชั่น ที่จะไปชกเป็นคู่ประกอบรายการการป้องกันแชมป์โลกมวยหญิงในวันที่ เก้า เมษายนนี้ที่เดอะฮานกาในคอสตาเมซาแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยแฝดพี่เจสันโมโลนี่แชมป์แบนตัมเวท ดับเบิลยู บี ซี Silver และรองแชมป์โลกอันดับสองของรุ่นและสถาบันนี้ จะขึ้นอุ่นหมัดกำหนด สิบ ยกกับฟรานซิสโกฮาเวียร์เมนโดซา นักชกวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจากติฮัวนา ประเทศเม็กซิโก เจ้าของสถิติชนะ สิบเจ็ด ไฟ ชนะน็อก สิบ ไฟ แพ้ สิบ ไฟ และเสมอ สอง ไฟ โดยที่ผ่านมานั้น เขาเคยขึ้นชกกำหนด สิบ ยกมาเพียงแค่ สอง ครั้งเท่านั้น แต่ก็แพ้รวด ส่วนทางแฝดน้อง แอนดรูว์ โมโลนี่อดีตแชมป์โลกรุ่นซุปเปอร์ฟลายเวทของ ดับเบิลยู บี เอ ที่ปัจจุบันเป็นแชมป์จูเนียร์แบนตัมเวทของ ดับเบิลยู บี โอ Oriental อยู่นั้น จะขึ้นอุ่นหมัด แปด ยกกับกินโบโต เมนโดซา นักชกอเมริกันวัย สามสิบสอง ปี เจ้าของสถิติชนะ สิบเก้า ไฟ ชนะน็อก สิบ ไฟ แพ้ สิบเอ็ด ไฟ และเสมอ สาม ไฟ คู่ปรับเก่าของแม็กเวลเลียมโอโรโย เมื่อ สิบ ปีก่อน โดยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาทั้งปี เขาขึ้นชกไปทั้งหมด ห้า ไฟ ชนะ สอง ไฟ แพ้ สอง ไฟ และไม่มีการตัดสิน หนึ่ง ไฟนั่นเอง